สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกับ TJ Review นะครับผม ซึ่งตัวที่จะมา review ในวันนี้แน่นอนก็คืออ่าเป็นโปรเจกต์ Gundam Wing ซึ่งเป็นตัวที่ สาม กันแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้แน่นอนอย่างที่เห็นต้นคลิปไป นั่นก็คือ Gundam Epyon นะครับ Master Grade นะครับผม นะฮะ อืม หุ่นกล่องใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวถือกล้องแป๊บนะกล่องใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกล่องกันนะครับอ๋อแล้วก็ไอพอดีไม่รู้นึกยังไง ผมไปสืบข้อมูลตัว Gundam Wing ตัวเนี้ยฮะ Gundam Wing Zero เนาะ ซึ่งที่จะออกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชันคาเนี่ย ผมไปดูรายละเอียดมาปุ๊บ ปรากฏว่า Wing ตัวเนี้ยเป็น Wing เวอร์ชันไม่ใช่แบบภาคโอวานะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นเวอร์ชัน Wing Series หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นมีรายละเอียดเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะ ก็หนึ่งในนั้นก็มีโล่มาด้วย มีความเป็นไปได้ที่ว่า Wing Zero ที่จะออกพฤศจิกายนนี้จะเป็นภาคนิยาย อ่าอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มีแค่ ภาพร่างกับข้อมูลที่ว่าถูกเอ่อถูกเขียนอยู่บนเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตัวจริงก่อนว่าเป็นยังไงนะครับนะ มาเราจะมาดูตัวรายละเอียดกล่องจริงๆละนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นแบบเวอร์ชัน Mobile Arm เนาะอืมมันเพราะว่า Epyon เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนร่างได้ ซึ่ง Mobile Arm ก็จะเหมือนกับเป็นมังกรสองหัวนะครับนะ มาดูด้านข้างนี้เลยฝั่งนี้กันนะก็จะเป็นอันนี้ด้านด้านหน้านะตัวหุ่นด้านหน้าด้านหลัง นะอันนี้ก็คือเวอร์ชันที่เปลี่ยนไปแล้ว Mobile Arm นะครับนะ กางปีกได้สามจุดนะ จากตอนแรกเป็นหุบแบบนี้แล้วก็กางออกมานะครับนะเปิดปากได้นะ แล้วก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เอออ๋อฮิตล็อตนะครับเป็นอาวุธแบบโล่เอแส้แบบร้อนอ่ะอืมถ้าเกิดใน ในอนิเมะหรือเกมเนี่ยมันจะมีท่าเนี้ยคือมันจะเป็นแบบจะเป็นสีแดงเหมือนกับถูกอาบด้วยไฟประมาณนั้นเนาะอืมแต่ว่าใน gunpla มันจะไม่มีสีแบบนั้นก็จะมีสีแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีอาวุธดาบนะดาบเซเบอร์นะครับรายละเอียดนะต่างๆฮะ อันนี้ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ มา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอ่าของทีวีซีรีส์และจากนิยายนะครับผม ซึ่งที่จริงแล้ว Epyon เนี่ยมันอยู่ในทีวีซีรีส์ภาค Gundam Wing มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่า Endless Waltz เลยนะครับ ยกเว้นว่าลงมาในภาคนิยายนะ นิยายนะครับผมนะ มาเราจะมาดูข้างในกล่องกันดีกว่านะครับ เปิดกล่องกันเลยปั๊บ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง กล่องติด โอเค นะ นะครับอ่าเปิดยกขึ้นมาดูเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับตัว part ซึ่งอ่าผมนับไว้แล้วมีทั้งหมด สิบห้า แผงด้วยกันนะครับผมนะอืม อ่ะเราจะมาดูรายละเอียดตัวแผงกันนะครับเรา เริ่มดูแผงแรกกันก่อนเลยนะแผงแรก ส่วนใหญ่สีหลักๆของ Epyon ก็คือดำกับเลือดหมูนะครับนะ นี่แผงแรกนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันต่อมาแผงที่สองนะครับ มันก็จะมีสีเหลืองมาด้วยเนาะนิดนึงนะครับ นะแล้วก็จะมีอ่าไพลอตนะครับ อืม นะแผงใส แผงใสมีนิดนึงก็สติกเกอร์ซึ่งแน่นอนจะมีทั้งสติกเกอร์แบบกระดาษแล้วก็จะมีสติกเกอร์ใสเนาะแล้วก็ตามด้วยอ่าเขาเรียกว่า decal แบบขูดอ่านะก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้อีกสองแผงนะแผงที่สามกับสี่นะครับ นะ อือหือ แผงต่อมาอ่าเมื่อกี้สี่แล้วเนาะห้ากับหกนะครับสีดำ อ่าอันนี้ก็จะเป็นปีกปีกใหญ่มาก นะครับ แถมปีกก็ดูบางๆนะดูหักง่ายไงไม่รู้ หกละอ่าต่อมาก็เจ็ด นะครับแปดเก้านะครับผม นะ สิบแล้วก็สิบเอ็ดซึ่งเป็นสีดาบเซเบอร์นะฮะ นะ สิบสองแล้วก็สิบสามนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นแผงขาซะส่วนใหญ่นะขาขากับเท้านะ อืม แล้วก็แผงสองแผงสุดท้าย สิบสี่กับสิบห้านะครับแผงปีกอีกอันหนึ่งนะแล้วก็นะอืม อันต่อมาก็มาดูคู่มือกันดีกว่านะครับ คู่มือของ Epyon นะจึ๊บจึ๊บ นะ ประมาณนี้เนาะก็จะมี อ่าโผล่ในใน gundam อ่า Endless Waltz ภาคอ่าไฮชาทาจิโนะเอโคนะครับผมในภาคนิยาย นะแล้วก็ Frozen อ่า Teardrop ด้วยนะครับ นะ ข้างในก็จะเป็นมีข้อมูลนะ ของหุ่นแล้วก็อ่า story เอ่อ playback ของในภาคซีรีส์ Gundam Wing นะครับนะ อันนี้ก็จำนวนตัวแผงเนาะที่บอกไปว่ามีทั้งหมด สิบห้า แผงด้วยกัน นะครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบอ่าการประกอบข้อมูลคร่าวๆนะครับ นะที่ผมมาในซีรีส์ อ่านิยายอย่างนี้นะแอคชั่นต่างๆโอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมา review หลังจากที่ประกอบกันเสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาต่อกัน ครับคราวนี้ก็ประกอบในส่วนของ Epyon Gundam เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรูปร่างของ Master Grade Epyon Gundam นะครับจะเห็นได้ว่าแบบสี main หลักๆก็คือจะมีสีดำสีเลือดหมูเนาะอืมก็มีสีขาวเหลืองนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ก็มีนี่อ่าเขาเรียกว่าตัวอันแซ่เนาะใช่ โอเคเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันดีกว่าของตัวหุ่นเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผม นะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อุ้ยโอ้ยโลโลหลุดโลหลุด อ่ะเดี๋ยวก่อนนะกัน โอเคอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้านะครับนะ อาจจะมีข้อกังวลอีกจุดหนึ่งก็คือว่านะเนื่องจากว่า Epyon Gundam อ่ะก็คือปีกมันก็ใหญ่ไม่แพ้กับ Wing Zero เนาะแต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นมันเป็นขาตั้งได้เลยนะฮะเพราะงั้นมันจะไม่ล้มมันจะไม่ล้มไปหงายข้างหลังแน่นอนนะครับผมนะ เอาละเดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะมาดูในส่วนของ อาวุธกันบ้างนะครับนะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ อ่าเปรียบเสมือนแส้เนาะมันคล้ายๆแส้นะครับ ก็จะยาวประมาณนี้มันสามารถที่จะ กดเข้าไปได้ให้มันเป็นคงรูปเนาะแบบแข็งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สามารถไล่ไอเสียบเข้าไปได้เลยนะแต่ละอันแต่ละข้อนะครับ เดี๋ยวนะโอเค เห็นไหมครับอ่าเห็นละ ก็คือมันจะยึดเป็นนี้เลยจะแข็งอย่างนี้เลยนะครับหรือจะยืดออกมาดึงออกมาแต่ละข้อเนาะ นะ นะก็จะประมาณนี้ก็คือสามารถงอได้นะงอได้ประมาณนี้เนาะงอได้สุดประมาณนี้นะโอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นโล่ด้วยนะ เดี๋ยวนะกล้องโอเค โอเคต่อมาก็คือดาบเซเบอร์ที่ติดอยู่ข้างเอวนะครับ นะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ามันจะมีลวดด้วยเนาะเดี๋ยวนะ จะมีลวดด้วยนะครับ ก็คือ ปลายปลายทางอีกปลายหนึ่งจะเสียบไปที่ตรงที่เนี่ยครับที่เสียบกับดาบเซเบอร์ส่วนอีกอันนึงก็จะเสียบกับดาบเซเบอร์นะครับ โดยที่มันจะมีตัวเชื่อมอยู่ นะครับจะเป็นตัวนี้เนาะตัวเชื่อมนะครับจะเป็นตัวเชื่อมก็คือเสียบเข้าไปเลย เสียบ จึ๊บ อ๋อไม่ใช่เสียบผิดฝั่ง อ่าข้างที่เป็นข้างสั้นนะฮะเดี๋ยวนะกล้องข้างที่เป็นข้างสั้นเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับเสียบกับตัวลวดนี้นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดาบ เสียบเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และแน่นอนว่าจะมี Effect Part นะ สีเขียว เขียวใสนะครับนะเสียบมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อืม โอเค นะครับต่อมาก็คือดูในส่วนของข้อต่อกันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคมาดูใกล้ๆเลยในส่วนของหัวกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับหัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย นะครับนะ ในส่วนของแขน หัวไหล่ก่อนแล้วกันหัวไหล่ นะก็คือหมุนได้ สุด ประมาณนี้นะเพราะว่าติดปีกข้างหลังถ้าไม่มีปีกก็คือสามร้อยหกสิบองศาได้เลยสบายๆนะครับ นะ หมุนในส่วนนี้ได้อยู่นะสามร้อยหกสิบองศาอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยชิ้นส่วนหลุด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ ชิ้นส่วนหลุดนิดนึง นะครับนะ โอเค ก็หมุนได้อยู่อ๋อแต่ก็ อาจจะหมุนได้ไม่ได้สามร้อยหกสิบองศาเท่าไหร่นะเพราะมันติดชิ้นส่วนเมื่อกี้นี้นะครับนะ ข้อต่อไอในส่วนของ ข้อแขนนะครับนะ งอได้สุดประมาณนี้นะครับผม นะส่วนมือก็อ่าหมุนได้แน่นอนนะครับ นำเป็นบอยจอนนะ อือฮึต่อมาเอวกันบ้างนะครับ นะเอว อ่าเอวติดนะหมุนได้แค่นี้นะครับมันติด นะ ส่วนของขา เเดี๋ยว ยกได้สูงได้ประมาณนี้นะครับนะสูงที่สุดแล้ว แล้วก็งอขา ได้หนึ่งกึกแล้วก็สองมาอีกทีหนึ่ง นะฮะได้ประมาณนี้นะครับขา นะ แล้วก็ในตอนที่เปลี่ยน Mobile Arm เนี่ยมันจะยืดขาได้อยู่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนที่แบบ อ่าตอนใน part ในส่วนของเปลี่ยนร่างเนาะก็จะทำให้ดูด้วยกันนะครับส่วนของข้อเท้านะ เท้าโอเค ก็คือลงได้สุดประมาณนี้เลยนะฮะ อืมแน่นอนเพราะมันเป็นปะหัวไงหัวมังกรนะ โอเคดูในส่วนอื่นก็มี เอเดี๋ยวนะอ๋อใช่ไอพ่นไอพ่นข้างหลังไอพ่นมันสามารถขยับได้นะฮะเนี่ย ขึ้นลงได้นะครับทั้งสองโอ้ยอย่าหลุดง่ายนิดนึงอย่าไปดึงอย่าไป นั่นมากไปนะมันจะหลุด นะ โอ้ยหลุดอีกแล้ว บางจุดอาจจะหลุดง่ายนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า แบบวางปุ๊บหลุดปั๊บไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่แค่อย่าไปแบบ ดึงดันไอ้ดันลงดันขึ้นสุดแค่นั้นเองนะครับ นะตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ นะขยับได้ ในส่วนของปีกก็ขยับได้เหมือนกันนะฮะ ขยับขึ้นลงได้นะ ปีกขึ้นลง นะฮะ ฟืดฟืดฟืด เนาะ นะฮะ ต่อมาไออีกอันหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ว่า ข้อต่อที่แบบของปีกเนาะที่ว่าดีมากๆเลย นะครับนั่นก็คือ การที่สามารถอ่ามันจะมีทั้งหมดสามจุดที่จะขยับเนาะโดยการที่เราดึง จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืม ก็คือมันสามารถ อ่าเราไม่ต้องแบบกางทีละขั้นเนาะเราแค่ดึงดึงปุ๊บ มันก็ออกมาเป็นสามจุดเลยอย่างนี้นะครับพอเวลาเก็บก็ เก็บเข้าไปเหมือนเดิมแต่ต้องระวังเรื่องอ่าล็อกนิดนึงนะครับ เล่นไปเล่นมามันก็แบบนะอย่าเล่นบ่อยเพราะว่าตอนที่ประกอบเนี่ยไอจุดที่เป็นจุดหมุนตรงเนี้ย คือมันมัน มันสั้นมากคือมันมีโอกาสที่จะมันหักได้ง่ายอยู่นะเพราะงั้นอย่าขยับบ่อยมากไป นะครับแล้วก็ อาจะให้เห็นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวนะขอเลื่อนเรื่องตรงปีกนะ เอจะเห็นไหมนะ อ่ะอ่าพอจะเห็นไหมครับอ่าไม่ค่อยเห็นเลยไฟไฟอ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวเสียบอยู่ข้างในตรงนี้เพื่อที่จะมาเสียบกับตรงช่องของปีกนะครับ เมื่อเอ มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะ เอาไปว่าดูทางคู่มือดีกว่า มันจะเห็นง่ายสุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบคู่มือแป๊บนึงนะครับ นี่นี่ โอเค ปีกเนี่ยมันจะมีช่องเสียบกับรูสำหรับล็อกเนาะ นี่เจอแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว ก็คือประมาณนี้ นะครับ ถ้าดูตามในคู่มือ คือนี่เห็นไหมครับ มันจะมีตัวเสียบอยู่อย่างที่เห็นผมเอามาให้ดูนะฮะ ก็คือจะมีตัวเสียบอยู่รวมกับท่องเอ้ยตัวรูสำหรับเสียบนะครับ ตรงที่ปีกเนาะ เวลาแบบ ล็อก ล็อกให้อยู่กับที่โดยที่มันไม่ให้ปีกมันตกนั่นเองนะครับนะ เอาละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอจัดปีกแป๊บนึง โอเค ต่อมาก็คือมือเนาะ มือที่ให้มาจะมีทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะ สามคู่สามแบบ นะครับ เดี๋ยวขอไล่หยิบแป๊บหนึ่ง นะ มันก็จะมีแบมือ อ่า มือสำหรับจับอาวุธ แล้วก็ อ่า กำมือนะครับ นะ เดี๋ยวนะ เออ เอางี้ก่อน มา มาดูในส่วนของ อ่า มือแบบกำก่อน ก็คือตอนนี้ที่เสียบอยู่ก็คือมือแบบกำเลยนะครับ อันต่อมาคือจะเป็นแบบแบมือ แบมือนะ มันก็จะประมาณนี้ นะ เดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เห็นไหม น่ะนะ เห็นละ นะ แบมือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นคู่หนึ่งเลย ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบมือจับอาวุธนะครับ เดี๋ยวนะ เอาเจอละ มือจับอาวุธนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มือจับอาวุธ นะครับ มันจะมีตัว เสียบอยู่นะ เหมือนกับ อ่า gundam อ่า หุ่นซีรีส์วิงตัวอื่นๆนะครับ มันก็จะมีตัวเสียบแล้วก็ให้เสียบกับช่องรูให้ตรงนะครับ นะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ ตัวเสียบ นะ รูเสียบ นะครับผม อ๋อ และก็ต้องไม่พลาดก็คือ master grade ทุกตัวย่อมเปิด cockpit ได้นะครับ นะ cockpit อันนี้มันดูค่อนข้างที่จะหลวมๆอยู่นะ เพราะว่ามัน มันชอบบางทีถ้าขยับบ่อยๆ ไม่ใช่ขยับบ่อยๆสิ บางทีมันก็เปิดเองได้เนาะ อ่า pilot ไอห้องคนขับนะครับ cockpit มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มืดตึ๊ดเลย นะครับ นะ นะครับ ก็ได้ลองจัดท่า action ดูบ้าง แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ เพราะว่าด้วยเรื่องน้ำหนักกับขาตั้งที่แบบ เออ ขาตั้งแบบใหม่มันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนขาตั้งอันเก่ายังไงไม่รู้เนาะ เออ แต่ถ้าดูดีๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวขยับกล้องนะฮะ คือมันต้องมีตัวช่วยด้วยเนาะสำหรับตัวแส้เนี่ย นะฮะ อาวุธที่เป็นแส้เนาะ อืม ก็ละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ นะ น้ำหนักเองก็ใช่ย่อยนะ ตัวแส้เนี่ยก็หนักอยู่ใช้ได้เลยนะครับผม นะ นะครับ แล้วก็จัดท่า action เท่ๆอีกอันหนึ่งนะ นะ ถือดาบแบบนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะจัดท่ายากนิดนึงนะสำหรับ Epyon Gundam ตัวนี้นะ เมื่อกี้นี้กว่าจะจัดท่าได้นี้ปาไป เกือบครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักของแส้ ปีก แล้วก็สภาพของขาตั้งนะฮะ ขาตั้งอาจจะต้องแบบ ต้องซื้อแบบอันเก่า มาใช้ดีกว่านะครับ แนะนำเลย เอาละ ต่อไปก็คือเราจะมาดูในส่วนของไฮไลท์หลักก็คือว่า Epyon Gundam มันสามารถที่จะเปลี่ยนร่างได้ นั่นก็คือเป็น Movie Arm แบบเวอร์ชันมังกรหัวสองหัวนะครับ นะ ก่อนอื่นเลย เอาออกมานะครับ หน้าชิ้นส่วน เดี๋ยวจะ โชว์ให้ดูเลยในการเปลี่ยนร่างนะครับผม เดี๋ยวนะ ขอเอาอาวุธออกก่อน นะ อาวุธดาบเซเบอร์นะครับ เดี๋ยวเอาออกแป๊บหนึ่ง นะ ก็คืออันดับแรกเลย เอาส่วนอาวุธอันนี้ออก ที่มันเสียบกับดาบเซเบอร์เนาะ ออกก่อนนะครับ นะ ต่อมา แส้นี้เอาออกด้วย ต่อไปนะครับ ก็คือเอามือทั้งสองข้างนี้นะครับ นะ งออย่างนี้ งอออกมานะครับ แล้วก็เอามือออก เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ออกจะหลุดง่ายนิดนึงนะ ต้องค่อยๆเอาออกนะครับ นะ โอเค มือทั้งสองข้างเลย นะครับ เอาออก แล้วก็เอามือกรงเล็บนี้ออกยืดออกมานะครับ เป็นแบบนี้ ยืดออกมาเลย นะ อันนี้เลย ยืดออกมา ต่อมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวขอเก็บปีกก่อน โอเค เก็บปีกแป๊บนึง โอเค ต่อมาเสร็จ ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นหน่อย อันนี้ยืดออกมา เดี๋ยว เพื่อเห็นชัดง่ายขึ้นเนาะ เพื่อให้เห็นได้ง่าย ยืดออกมาอย่างนี้นะครับ นะ ต่อมาก็ปลด ตรงนี้ออกมา ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ส่วนเนี้ย เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นปลายยื่นออกมาเนี่ย ไปเสียบกับตรงแบ็คแพ็คตรงนี้นะครับ นะ โดยการที่ค่อยๆเอาขึ้นมา นี่ ปึ๊บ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  แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ มันจะติดกับเอนี่นิดนึงเนาะ โอเค แค่เสียบเฉยๆมันจะไม่มีเสียงอะไรนะครับนะต่อมาก็ยืดขาไปทางข้างหน้านะครับยืดขาไปข้างหน้าเลย นะเสร็จแล้ว ทำการ เท้าลงเอาเท้าลงนะครับแล้วก็อย่าลืมยืดก็คือนะ ก็คือมันจะเข้าต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยืดออกมาจะจะพอยืดปุ๊บก็จะมีเสียงออกมาแกรกนะฮะ โอเค อีกข้างหนึ่ง โอเค เสร็จ แล้วก็เอาปากออกมานะ เสร็จแล้ว ในส่วนของอันนี้ก็กลับหมุนกลับเหมือนเดิมนะครับ นะ แล้วก็ต่อมาก็หางนะครับ ที่จริงแล้วหางมันสามารถที่จะ นี่ ก็คือมามาเป็นแบบนี้ เอาขึ้นลงเอาเอาไอเนี้ยไอ้ยาวๆเนี่ยขึ้น นะครับยืดขึ้นให้สุดนะครับแล้วก็เสียบไปที่ตูดมันแต่ว่าเสียบตรงๆก็ได้อยู่หรอกแต่ว่ามันรู้สึกจะหลวมๆนิดนึงก็เลยเอา อันที่เป็นไว้สำหรับเสียบกับ ขาตั้งนะครับ มาใช้แทนก่อนก็คือให้เสียบก่อนอันนี้เสียบเข้าไป นะครับนะเสียบเข้าไปนี่เห็นไหมครับนะ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ พอเสียบเข้าไปอีกทีนึงมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ นะ อืม โอเคเสียบเสร็จแล้ว ส่วนของดาบนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย เสียบกับไอ้รูตรงนี้นะฮะ นะครับเห็นไหมครับรูตรงนี้เสียบเข้าไปเลย โดยที่เดี๋ยวอันนี้ต้องเลื่อนมาหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนะเลื่อนดาบแป๊บ นะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ตรงดาบกับหางนี้ค่อนข้างจะติด คือมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นะโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับ ในเวอร์ชัน Mobile Arm มังกรนะครับเป็นร่างมังกรนะครับผมก็จะประมาณนี้ เนาะ นะครับ อืมรายละเอียดเดี๋ยวมาดู อ่าอันนี้ด้านหน้านะครับผมด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง โอเค เอาละนะครับนั่นคือโดย review โดยรวมๆของ epyon Gundam นะครับผม โดยที่ผมจะให้คะแนนในสำหรับตัวนี้ <laughs> หนักอยู่สัก เจ็ดแล้วกัน อ่ะเจ็ดอย่างน้อยๆก็ยังมีความเท่อยู่นะครับในส่วนของเปลี่ยน Mobile Arm อะไรลูกเล่นอย่างนี้ แต่ว่าที่ว่าทำไมผมทำไมได้แค่ให้แค่เจ็ดคะแนนอย่างแรกเลย คือ หนึ่ง น้ำหนักของปีกเนาะทำให้เสียสมดุลในการตั้งท่าอะไรหลายๆอย่าง สองก็อ่าไม่ใช่แค่ปีกอย่างเดียวสิ ต้องพูดว่ามีทั้งอาวุธส่วนใหญ่คือจัดท่าฉะจัดท่ายากมากนะครับสำหรับเอเปียนนะครับ แล้วก็อันสองก็คือชิ้นส่วนบางจุดมันหลุดง่ายมากนะไม่ว่าจะเอเมื่อกี้นี้ก็อืมมันหลุดโดยเฉพาะตรงแขนเนาะตรงที่ผมบอกไปนี่ชิ้นส่วนตรงนี้เดี๋ยวนะอ่ะตรงเนี้ยคือมันเป็นไม่ได้ชิ้นส่วนที่ติดกับแขนเลยนะ คือมันแยกชิ้นส่วนออกมาต้องคอยติดอยู่ตลอดเวลาเวลาแบบจัดท่าบางท่าเนี่ยพอนี่ไปเกี่ยวอะไรบางจุดปุ๊บมันหลุดทันทีเลยนะอันนี้ก็จะหลุดบ่อยอือฮึนะแต่โดยรวมๆก็คือมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าการจัดท่าอะไรต่างๆนานาค่อนข้างยากแล้วรวมไปถึงไอ้ลวดเนี่ยไม่รู้เอามาทำไมคือมันจัดท่ายากมากขึ้นเลยเวลาจัดท่าดาบนะครับนะก็คืออาจจะแค่บางบางบางท่าเอามาใช้บ้างนะถ่ายรูปสวยๆนิดหน่อยนะครับนะโอเค <laughs> ให้การให้คะแนนก็เหตุผลก็ประมาณนี้แหละครับนะแต่ก็ถ้าเกิดสำหรับสายนักสะสมก็ไม่ควรพลาดแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ใครๆก็ชอบเอเปียนอยู่แล้วเนาะแม้กระทั่งเกม Extreme ไอ้ Gundam Extreme เนี่ยคนก็ชอบเล่นกันเยอะเลยเนาะแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีฝีมือหน่อยนะครับนะสำหรับการ review นะ epyon Gundam สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะซึ่งตัวต่อไปผมบอกเลยแล้วกันว่า อาร์ ซี ดี Wing นะครับตัวที่จะ review นั่นก็คือเคนลองกันดั้มนะครับโปรดอย่าลืมติดตามคลิปอันตัดไปด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ